สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาฝึกอ่าน texte กันนะคะ Carvin, le 28 novembre. Cher Paul, mon professeur d'anglais m'a donné ton nom et adresse. Je suis donc ton nouveau correspondant. Je m'appelle Pierre Simon. J'ai 14 ans et j'habite à Carvin, une petite ville près de Lille, dans le nord de la France. Où habites-tu exactement? Est-ce que c'est une ville ou un village? À bientôt, Pierre. คำถามนะคะ Question. Quand Pierre écrit-il la lettre? Numéro 2. Qui lui a donné l'adresse de Paul? 3. Quel âge a Pierre? 4. Quelle est la nationalité de Pierre? 5. Où se trouve Carvin? เวลาเราอ่าน texte นะคะ เราปกติเราจะอ่านอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องการหาคำตอบ เราอ่านเพื่อต้องการหาคำตอบ เมื่อเรารู้คำถามก่อน มันจะทำให้การอ่านรวดเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะจ้องหาคำตอบ เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนนะคะ ทีนี้คำถามก็เป็นอะไรที่ง่ายๆสำหรับผู้เริ่มเรียนนะคะ แต่ว่าก็จะมีกริยาบางตัวหรือศัพท์บางตัวซึ่งยังไม่เข้าใจ แต่ทีนี้ในการตอบคำถามถ้าเราไม่รู้ว่าเขาถามว่าอะไร เราก็จะตอบไม่ได้นะคะคำแสดงคำถามจะเขียนให้แล้วตัวสีเขียวๆนะคะ Quand เมื่อไหร่นะคะ Qui ใคร Quel âge อายุเท่าไหร่ Quelle est la nationalité สัญชาติอะไร Où ที่ไหนนะคะ ข้อ 1 Quand Pierre écrit-il la lettre? Écrit เขียน la lettre จดหมาย เรารู้คำศัพท์ Quand เมื่อไหร่ Quand Pierre écrit-il la lettre? เราก็จะแปลได้ทันทีเลยว่า ปีแยร์เขียนจดหมายเมื่อไหร่นะคะ ข้อ 2 Qui lui a donné l'adresse à Paul? ข้อนี้จะมีคำถามก็ง่ายๆ Qui ใคร แต่ว่าคำว่า donner ถ้ายังไม่เคยเรียนก็จะยังไม่ทราบว่าแปลว่าอะไรนะคะ Donner แปลว่า มอบให้ L'adresse ที่อยู่ L'adresse de Pierre de แปลว่าของ L'adresse de Pierre ที่อยู่ของ โอ้ pardon พูดผิดอีกแล้วนะคะ Paul L'adresse de Paul ที่อยู่ของปอล Lui Lui ตัวนี้แปลว่าเขา ใครให้ที่อยู่ของปอลแก่เขานะคะ A donné ตัวนี้เป็นกริยาที่ทำแล้ว อยู่ในตอง passé composé ค่ะ Verbe donner ก็คือมอบอะไรให้ใครนะคะ Qui a donné l'adresse de Paul à Pierre? คำว่า à Pierre เป็นกรรมรองนะคะ กรรมรอง มอบอะไรให้ใคร มอบที่อยู่ของปอล มอบให้ใคร มอบให้ปีแอร์ ก็คือประโยคนี้ใครมอบที่อยู่ คือใครให้ที่อยู่ของปอลให้แก่ปีแอร์ ให้แก่เขานะคะ ต่อมา Quel âge a Pierre? Quel âge นี่อายุเท่าไหร่ ปีแอร์ชื่อคนนะคะ ปีแอร์อายุเท่าไหร่นะคะ เป็นสำนวน avoir บวกอายุ ก็คือจะอายุเท่าไหร่ เวลาเราแปลเราก็แปลกลับหลังมาก็ได้ ปีแอร์มีอายุเท่าไหร่นะคะ ข้อ 4 Quelle est la nationalité de Pierre? สัญชาติอะไรนะคะ Quelle est la nationalité? สัญชาติอะไร La nationalité de Pierre สัญชาติของปีแอร์ก็คือปีแอร์สัญชาติอะไรนะคะ ต่อมา Où se trouve Carvin? Se trouve ตั้งอยู่ Où ที่ไหน กักแวงเป็นชื่อเมือง กักแวงตั้งอยู่ที่ไหนฮะทีนี้กลับมาอ่าน text ดู ข้างบนนี้ก็คือชื่อเมืองกักแวง วันที่ 28 novembre novembre ก็เดือนพฤศจิกายนค่ะ Cher Paul cher แปลว่าที่รัก ปอลที่รัก Professeur ทุกคนคงรู้แล้วค่ะ Professeur แปลว่าคุณครู Mon ของฉัน Mon professeur คุณครูของฉัน D'anglais นะคะคำว่า d'anglais นี้เป็นคำขยาย professeur professeur d'anglais คุณครูภาษาอังกฤษนะมีคำว่า mon ข้างหน้าค่ะ Mon professeur d'anglais คุณครูภาษาอังกฤษของฉัน m'a donné ton nom et adresse Ma ตัวนี้แปลว่าของฉัน ให้ฉัน ของฉัน Donner มอบให้ มอบอะไรให้ มอบ ton nom et adresse ให้ที่อยู่ ให้ชื่อและที่อยู่ของเธอ ให้ใคร ให้ฉัน ฉันก็คือใคร ฉันก็คือปีแยร์คนเขียนจดหมายนะคะ Mon professeur d'anglais m'a donné ton nom et adresse. Je suis donc ton nouveau correspondant. มีคำศัพท์นะคะ คือ correspondant เพื่อนทางจดหมายนะคะ correspondant ถ้าเป็นเพศหญิงก็เติม e ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็น correspondante นะคะ นี่แสดงว่าเป็นผู้ชายนะคะ ปีแยร์เป็นผู้ชาย Nouveau แปลว่าใหม่ Ton แปลว่าของเธอ Donc ดังนั้น ดังนั้น ฉันเป็นเพื่อนใหม่ของเธอนะคะ เป็นก็คือ suis. Je suis donc ton nouveau correspondant. เพื่อนเพื่อนไม่ใช่เพื่อนธรรมดาค่ะ เพื่อนทางจดหมายนะ pen friend นะเป็น pen friend กัน ดังนั้นฉันก็เป็นเพื่อนทางไปรษณีย์คนใหม่ของเธอ เพื่อนทางจดหมาย Texte นี้เป็นสมัยก่อนนะคะ รุ่นที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต สมัยก่อนเขาเขียนจดหมายกันนะคะ Je m'appelle Pierre Simon. ฉันก็ชื่อ Pierre Simon. J'ai 14 ans. ฉันอายุ 14 Et j'habite à Carvin. และฉันก็อาศัยอยู่ที่กากแหว่ง Habiter อาศัยอยู่ Une petite ville près de Lille, dans le nord de la France. มีเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมาย virgule ภาษาอังกฤษเรียกคอมมานะคะคำซึ่งเขียนข้างหลังเนี่ยเป็นคำขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้าคำนามที่อยู่ข้างหน้าคือกักแหว่งนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็จะขยายกักแหว่งก็คือเป็น une petite ville petite เล็กๆ ville เมือง เมืองเล็กๆ près de Lille près de แปลว่าใกล้ๆ ใกล้ๆเมืองลีล Dans le nord dans le nord ก็คือทางตอนเหนือ de la France ของประเทศฝรั่งเศสนะคะเขียนไว้ยาวๆ ถ้าเผื่อว่าถ้าเราเข้าใจเครื่องหมายนะคะเครื่องหมาย virgule เราก็จะเข้าใจว่านี่คือคำขยายตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะอ่านใหม่นะคะ Je m'appelle Pierre Simon. J'ai 14 ans et j'habite à Carvin, une petite ville près de Lille, dans le nord de la France. เราก็เข้าใจแล้วนะคะว่า คนที่เขียนจดหมายนี้ชื่อปีแยร์อายุ 14 แล้วก็อาศัยอยู่ที่เมืองกักแวง ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ใกล้เมืองลีล ทางตอนเหนือของฝรั่งเศส Où habites-tu exactement? Exactement แปลว่าแน่นอน Habites-tu เธออาศัยอยู่ที่ไหนนะ Où ที่ไหน แน่นอน อยู่ที่ไหนกันแน่นะคะ Est-ce que c'est une ville ou un village? สำนวนคำว่า est-ce que นี้วางข้างหน้าเครื่องหมายคำถาม วางข้างหน้าเพื่อแสดงความเป็นคำถามนะคะ Une ville เมืองนะเป็นเพศหญิงก็ใช้คำว่า une. C'est une ville เป็นเมืองเมืองหนึ่ง Ou แปลว่า หรือ un village หมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่งนะเป็นเมืองหรือเป็นหมู่บ้าน À bientôt แล้วเจอกันเร็วๆนี้ปีแยร์ค่ะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ Carvin le 28 novembre. Cher Paul, mon professeur d'anglais m'a donné ton nom et adresse. Je suis donc ton nouveau correspondant. Je m'appelle Pierre Simon. J'ai 14 ans et j'habite à Carvin, une petite ville près de Lille, dans le nord de la France. Où habites-tu exactement? Est-ce que c'est une ville ou un village? À bientôt, Pierre. คำถามนะ Question numéro 1. Quand Pierre écrit-il la lettre? Numéro 2. Qui lui a donné l'adresse de Paul? Numéro 3. Quel âge a Pierre? Numéro 4. Quelle est la nationalité de Pierre? Numéro 5. Où se trouve Carvin? คงไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ค่อยมาเฉลยนะคะ เพราะว่าคราวนี้คิดว่าเพื่อนสมาชิกคงจะตอบได้นะคะ คนที่เพิ่งเรียนเนี่ย เมื่อเรารู้คำถามแล้วว่า quand เมื่อไหร่นะคะเราก็จะตอบได้นะคะ Qui ใคร เอ๊ะ ใครนะคะ Quel âge อายุเท่าไหร่ ต่อมา Quelle est la nationalité สัญชาติอะไร Où se trouve ตั้งอยู่ที่ไหนคะถ้าเผื่อว่ายังเขียนคำตอบได้ไม่หมดหรือเอ๊ะจะเขียนถูกไหมนะคะ ให้ตอบเฉพาะคำตอบที่ถูกต้องเขียนเฉพาะคำตอบเช่น Quand Pierre écrit-il la lettre? เรารู้ว่าเขียนเมื่อไหร่นะคะเราเขียนเฉพาะคำตอบนะคะคำตอบว่าวันที่เท่าไหร่ เดือนพศอะไรนะคะ เดือนพศอะไร Qui lui a donné l'adresse de Paul?
ใครนะคะ เราก็เขียนชื่อคนลงไปนะคะ Quel âge a Pierre? อายุเท่าไหร่ เรายังเขียนประโยคไม่ถูก เราก็เขียนเฉพาะอายุ Quelle est la nationalité de Pierre? ปีแอร์สัญชาติอะไร เราก็เขียนเฉพาะสัญชาติลงไป Où se trouve Gagvin? ตั้งอยู่ที่ไหนเราก็เขียนเฉพาะสถานที่นะคะ ถ้าเผื่อว่ายังเขียนยังแต่งประโยคไม่ได้นะคะคำตอบที่ได้เนี่ย เราก็อย่างน้อยนะคะ เราตอบได้เนี่ย แสดงว่าเราก็สื่อสารได้แล้วนะคะ ไว้เจอกัน Au revoir, à bientôt.